สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวรอบวันนะคะ วันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ อยู่กับคุณอรชุน รินทรวิทูลและรินรดารวีเลิศค่ะ
กับหนึ่งในคดีการเมืองที่หลายคนกำลังให้ความสนใจก็คือคดีของอดีตนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับเดิมเนี่ยกำลังจะต้องมีการประชุมเพื่อที่จะลงมติแต่ว่าเลื่อนออกก่อนนะครับโดยคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าวิปสนชก็มีการพูดคุยกันนะครับเห็นชอบให้เลื่อนวาระการพิจารณาคำร้องถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคดีการทุจริตการรับจำนำข้าวจากเดิมจะพิจารณาในวันพรุ่งนี้ก็เลื่อนออกไปก่อนครับ นายแพทย์เจตศิรัตนานนท์โฆษกของวิปสนชกล่าวว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีมติเห็นชอบให้เลื่อนวาระการพิจารณาคำร้องถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยข้อกล่าวหาปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญกรณีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวจากเดิมที่จะพิจารณาในวันพรุ่งนี้ก็ขยายออกไปครับอีก ยี่สิบเอ็ด วัน <coughs> คือก็จะเป็นนับจาก เจ็ด พฤศจิกายนซึ่งเป็นวันที่ส่งสำนวนถอดถอนให้คุณยิ่งลักษณ์ก็เลื่อนไปก็จะตรงกับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเป็นวันกำหนดที่จะแถลงเปิดคดี ทั้งนี้ก็เป็นไปตามการร้องขอของทนายความของยิ่งลักษณ์นะครับเพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่ถูกกล่าวหาและก็เป็นไปตามข้อบังคับการประชุมด้วยครับ
ส่วนเรื่องสมาชิกกรรมาธิการปฏิรูปนะคะ ก็ตอนนี้สปช.บอกว่าได้รายชื่อพร้อมครบ สิบแปด คณะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมในการที่จะแต่งตั้งแล้วก็เลือกประธานแต่ละคณะอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ค่ะ นายทองธำรงนาวาสวัสดิ์นะคะ โฆษกกรรมาธิการคัดเลือกกรรมาธิการวิสามัญประจำสภา กล่าวถึงความคืบหน้าการสรรหากรรมาธิการวิสามัญประจำสภาเพื่อการเป็นกรรมาธิการปฏิรูป สิบแปด คณะว่าตอนนี้สรรหาได้ครบแล้วนะคะ โดยจะมีการแต่งตั้งแล้วก็เลือกประธานแต่ละคณะอย่างเป็นทางการในการประชุมวันพรุ่งนี้ โดยสัดส่วนของกรรมาธิการปฏิรูป สิบแปด คณะก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มที่มีจำนวน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก คน โดยจะเป็นสปช ยี่สิบเอ็ด คน แล้วก็คนนอกอีกประมาณ สี่ถึงห้า คน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มที่มีจำนวนเต็มคณะคือ สามสิบสาม คน โดยเป็นสปชจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน แล้วก็คนนอกอีก หกถึงเจ็ด คน ทั้งนี้ในหากที่ประชุมให้ความเห็นชอบแล้วนะคะ กรรมาธิการแต่ละด้านก็จะเริ่มตั้งคณะอนุกรรมาธิการขึ้นมาดำเนินงานทันทีเพื่อศึกษาการปฏิรูปในแต่ละด้าน แล้วก็รวบรวมข้อมูลส่งต่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ นอกจากนี้จะมีการเลือกตัวแทนจาก สิบแปด คณะ แล้วก็บุคคลภายนอกรวม ยี่สิบห้า คนด้วยนะคะ เพื่อที่จะมาเป็นวิปสปชถาวร โดยมีหน้าที่ประสานกรรมาธิการคณะต่างๆ ส่วนโครงสร้างการรับฟังความเห็นก็จะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือล่างขึ้นบนนะคะ จะมีกกตจังหวัด รวบรวมความคิดเห็นจากท้องถิ่นส่งมายังสปช ส่วนที่สองก็คือลงล่างคือประธานกรรมาธิการหรืออนุกรรมาธิการทั้ง สิบแปด คณะ ลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นด้วยตนเองค่ะ
เรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญนะครับทางรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายก็ระบุว่าการทำประชามติรัฐธรรมนูญที่จะเสร็จรอบนี้เนี่ย
ค่ะ
จะไม่เหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แน่นอนนะครับคือพอทำประชามติปุ๊บก็ปรากฏว่าก็ยังคงมีคนเห็นต่างกับร่างกับรัฐธรรมนูญแล้วก็นำไปสู่การทำรัฐประหารเนี่ยนะครับโดยครั้งนี้รองนายกวิษณุเครืองามอยากจะให้การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เน้นไปที่ป้องกันการทำรัฐประหารมากกว่าครับ
ค่ะ
นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายได้ตอบข้อซักถามและแสดงความเห็นในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับว่าการร่างรัฐธรรมนูญต้องเจอปัญหาความขัดแย้งแน่นอนหากจะให้เป็นกลางทุกอย่างก็คงจะยากฉะนั้นให้มองไปที่หลักการในการนำเสนอมากกว่าควรช่วยกันคิดป้องกันการเกิดรัฐประหารระบุนะครับว่าพร้อมรับข้อเสนอการทำประชามติและจะไม่ซ้ำรอยกับการทำประชามติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ก็พูดยากนะครับอันนี้แล้วแต่ที่จะมองกันมันไปมองผลงานเขาดีกว่า ไอ้มองความรู้สึกก่อนที่จะมาร่างนี่มันก็ทุกคนก็มีจุดยืนของตัวทั้งนั้นเพราะไม่มีใครรู้ว่าเกิดมาเขาจะเอามาร่างรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นหลายคนก็สำแดงอภินิหารอะไรกันไปพอสมควรแล้วแต่มาถึงจุดนี้ทุกคนต้องปรับทัศนคติท่าทีตัวให้เข้ามาอยู่ในร่องรอยให้สังคมไว้วางใจไม่งั้นอยู่ไม่ได้หรอกครับใครที่บอกว่าคนนั้นกลางมันก็มีคนเถียงว่าไม่กลางอยู่ดี เพราะฉะนั้นเอา ไม่ต้องสนใจเลยซ้ำว่าใครเป็นคนคิดและเสนออะไรเอาหลักการที่เสนอมาปูแล้วชอบไม่ชอบ ถ้าใช้ได้โอเค ใครจะเสนอก็ช่างมันหลายคนบอกว่าทำไมต้องไปคิดร่างรัฐธรรมนูญเผื่อการรัฐประหารอ้าวก็ก็ทำกันมาสิบเก้าหนสิบเก้าฉบับมันก็รัฐประหารตั้งเยอะเนี่ยเราก็รู้ว่ามันเป็นหนึ่งเป็นภัยหนึ่งในหลายภัยถ้าเราคิดว่าเป็นภัยเราก็ต้องหาทางป้องกันเอาไว้ ส่วนจะคิดยังไงก็ก็แล้วแต่ฮะมันคงแก้หมดจดไม่ได้แต่ว่าที่แล้วแล้วมาเขาก็ได้คิดอะไรได้หลายเรื่องที่แก้บ้างแต่บังเอิญมันก็จะมีคนที่คิด
กรณีที่มีข้อเสนอให้ผู้ว่าราชการมาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นการสร้างความขัดแย้งเพิ่มขึ้น อาจารย์วิษณุบอกว่าก็แล้วแต่มุมมองแต่ต้องเปิดโอกาสในการนำเสนอหากกลัวว่าเสนอแล้วจะเกิดความขัดแย้งก็จะไม่สามารถเริ่มขั้นตอนอื่นได้ มีการเปรียบเทียบนะครับว่าการทำรัฐธรรมนูญก็เหมือนการสร้างบ้านเนี่ยอย่ามองแค่ว่าจะทำยังไงให้อยู่ในบ้านได้ด้วยความสะดวกสบายแต่ต้องคิดด้วยว่าทำอย่างไรไม่ให้โจรผู้ร้ายเข้าไปหรือว่าทำยังไงไม่ให้เกิดน้ำท่วมคือต้องคิดเผื่อให้หมดครับ
ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของการยกร่างรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์วิษณุเครืองามก็ยังพูดถึงเรื่องของการเก็บภาษีมรดกด้วยนะคะโดยเป็นการบอกว่าอยากให้การพิจารณาการเก็บภาษีมรดกเป็นการช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคมนะคะไม่ใช่เป็นการซ้ำเติมหรือว่าแก่คนยากจนหรือว่าคนที่มีมรดกน้อยอยากให้มั่นใจว่าทุกคนจะได้รับความเป็นธรรมค่ะ
ครับ
จากกรณีที่มีการผลักดันการจัดสรรที่และกฎหมายจัดเก็บภาษีมรดกนะคะซึ่งก็หลายๆฝ่ายเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นตัวสร้างปัญหาความขัดแย้งในสังคมขึ้นได้อีกเนี่ยนะคะทางอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกฎหมายก็มองเรื่องนี้ว่าคงเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยเท่านั้นแต่คงไม่ไกลถึงขนาดเกิดความขัดแย้งเพราะว่าสังคมพูดถึงเรื่องนี้กันมาพอสมควรแล้วแล้วก็มองว่าเป็นการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมด้วยนะคะไปฟังเสียงอาจารย์วิษณุเครืองามเกี่ยวกับเรื่องจัดเก็บภาษีมรดกค่ะ
สังคมพูดเรื่องนี้กันมาพอสมควรแล้ว แล้ว มองว่าความ การลดความเหลื่อมล้ำในสังคม แล้วสังคมก็ก็เรียกร้องอยู่ เพียงแต่ว่าทำยังไงให้เกิดความมั่นใจว่าไม่ได้ไปรังแกคนยากคนจนมรดกเบี้ยน้อยหอยน้อย หรือแม้แต่คนร่ำรวยมั่งคั่ง เขาจะขนเงินหนีออกไปนอกประเทศกันหมด ให้เขามีความมั่นใจว่า ให้ความเป็นธรรมตรงนี้ได้นะครับ เพราะผมเข้าใจว่าหลักการในกฎหมายภาษีมรดก ก็ให้ความเป็นธรรมพอสมควรอยู่แล้ว หลายประเทศเขาเก็บภาษีจากบาทแรกของมรดก แต่อันนี้ไม่ใช่ ห้าสิบ ล้านบาทแรกไม่ต้องเสียภาษีมรดก มีหนำซ้ำ ถ้ามีหนี้เขาให้เอาหนี้ไปหักก่อนด้วยซ้ำไป สมมติได้มรดกมาร้อยล้าน แต่ว่าเป็นลูกหนี้เขาอยู่ เจ็ดสิบ ล้าน ก็ต้องหักออกไปก่อน ส่วนภาษีที่จะเสียก็คือส่วนที่เกิน ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป
ส่วนที่มีหลายๆประเทศนะคะไม่มีการจัดเก็บภาษีมรดกนะคะทางอาจารย์วิษณุก็บอกว่าประเทศที่เลิกไปก็มีเหตุผลหลายอย่างแต่ประเทศที่เลิกไปก็มีการผ่านช่วงเวลาที่เก็บภาษีมรดกแล้วนะคะเราก็ไม่ต้องเก็บแต่ว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้มีการเริ่มเก็บภาษีมรดกเลยเพราะฉะนั้นหากไม่มีการไม่มีการจัดเก็บภาษีมรดกก็จะต้องคิดภาษีอื่นขึ้นมาทดแทนซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหากับคนยากจนมากกว่าภาษีมรดกจึงจะต้องเก็บภาษีมรดกในตอนนี้แล้วในอนาคตจะเลิกหรือว่าจะผ่อนลงก็แล้วแต่ ซึ่งร่างกฎหมายดังกล่าวนะคะเรียกเก็บไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะ สาม หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ตามกำหนดที่จะออกโดยพระราชกฤษฎีกา โดยย้ำด้วยนะคะว่ารัฐบาลไม่ได้ตั้งใจจะไปไล่ตามเก็บภาษีเพียงแต่มีกฎหมายขึ้นมาเป็นระบบเอาไว้แล้วก็เก็บเท่าที่จะเก็บได้เหมือนภาษีอื่นๆที่มีเล็ดลอดหลุดออกไปบ้างซึ่งทำให้คนจำนวนหนึ่งเห็นว่าสังคมเนี่ยยังมีการลดความเหลื่อมล้ำอยู่